มา
นี่นะคะพี่นินะคะสวัสดีค่ะพี่นิ
นี่รื้อได้
หรือได้ซ่อมไม่ได้นะคะ
ซ่อมไม่ได้
Shake hand หน่อย shake hand หน่อย
เช็คแฮนด์แย่ นิ้วไม่มีแล้วเขาน้ำแห้งอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเรา ที่มันมีตุ๊กแก
แล้วสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI Channel
วันนี้กูออกทัวร์
บอกเลยว่าวันนี้นะคะเรามาทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่
แน่นอนตามหา ปะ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 
ให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม
อ๋อ วันนี้เรามาตามหาปลาสลิดที่ทุกคนอยากกินชอบกินกินกับแกงส้มกินไปตำต้มไปตำยำปลาสลิดไปทำอะไรทอดเค็มจะบ้าหรือไงวันนี้เรามาถึงแหล่งไง
เอ้า เอ้ย อ๋อ ยังไงจะเอาปลาสลิดไปปล่อยในบ่อปลาพ่อเอาไปฝากพ่อเพราะพ่อชอบกินปลาสลิด
ใช่ ถูกต้อง ใช่ให้พ่อเลี้ยงปลาสลิด
กี่ตัน
5 ตัน
เลี้ยงเอาไปทำอะไร
เอาไปขายด้วยเอาไปกินด้วยแล้วตอนนี้เราอยู่ที่แหล่งของเขาเพิ่งรู้เหมือนกันว่าไม่จำเป็นต้องบางบ่อ
เอาไปขาย อ่ะ
บางบ่อก็เน่าบางบ่อก็ ไม่อร่อยบางบ่อก็ปลาตาย
เค็ม
ปากหมานะมึงอะ
มันไกลไม่ใช่มันไกลเพิ่งรู้ว่าบ้านแถวมันก็มีปลาสลิดเหมือนกัน
อ๋ อ นี่ถึงที่แล้วนะคะบอกเลยว่าเรามาถึงที่พันปลาสลิดที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 2แล้วกันเพราะว่า
ถูกต้อง เขาเรียกว่า วั งปลา
มันต้องเป็นบางบ่อไง
กูให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลย
อันดับ1 เลยเหรอ
กูเคมเอง
วันนี้เราซื้อสัก1,000 ตัวได้ไหม
บอกเลยว่า5 ตันไง
อ่ะ5 ตันก็5 ตันแล้วแต่มันแล้วกันขนไปได้ก็เอาไปแล้วกัน
ได้รับคำเรียนเชิญจากคุณนี้ครับคุณนี้ช่องหรือได้ซ่อมไม่ได้
พี่นี้หรือได้ซ่อมไม่ได้นั่นเอง
ใช่วันนี้เรามาหาเขาแล้ว
อย่ารีรอเลยดีกว่าเราเอาปลาสลิดไปฝากพ่อยังกันเลยไป
ใช่ เขาอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ดูดิ บ้านนี้เป็นบ้านไม้
ยืนเยี่ยวอีกแล้ว มีคนยืนเยี่ยวเว้ย
พี่จะเลิกชักว่าวชักว่าว
มา
นี่นะคะพี่นินะคะสวัสดีค่ะพี่นิ
นี่รื้อได้
หรือได้ซ่อมไม่ได้นะคะ
ซ่อมไม่ได้
Shake hand หน่อย shake hand หน่อย
เช็คแฮนด์แย่ นิ้วไม่มีแล้วไปถอดเล็บมาตอนไหนเนี่ยวันนี้พี่นี้เขาบอกว่า
ยังไง
มาเลยถ้าจะเอาปลาสลิดใช่ไหมบ้านผมเนี่ย
สุดยอด
เรียกว่าสุลต่านปลาสลิดก็เป็นได้
นะ
แล้วบอกว่าบ้านผมใหญ่โตมโหฬารเดี๋ยวมาเลยที่บ่อผม
แน่นอน
เดี๋ยวพาผมไปหน่อยนะ
ได้เลยป่ะ
บ่อที่ว่าใหญ่โตสุดลูกหูลูกตาแบบมองไม่เห็น แบบเด็กตกไปเนี่ยหายไปเลยอะไรเงี้ย
นะ
เขาเรียกว่าความหวังของเราที่เราจะเอาปลาไปฝากพ่อเนี่ย
ถูกต้อง
หนูขอเต็มบ่อได้ไหมพี่
เต็มบ่อเลย
เคยดูช่องโบโยชิที่ว่าทำบ่อปลาให้พ่อไหม อ้าวไม่เคย
ก็ไม่ก็ติดตามเราอยู่แล้ว กดทิ้งไปสิ
โอเคพี่นี้สวัสดีค่ะ นี่
หยอกหยอกหยอก
บ่อนี้10 คูณ 3 เมตรนะพี่ไม่ใหญ่หรอก
ที่บ้านบอก10
บ่อ10
คูณ 3 เอเคอร์มันเรียกหน่วยพิษ
อุ้ย เป็นเอเคอร์เลยเหรอ
เอเคอร์
อะไรจะขออีกที
เอเคอร์
นี่จบอะไรมาพี่
อ่ะ เอา fuck
นึกว่าฝนตก
ตอนนั้นพ่อส่งไปเรียนอเมริกา พอดีแท็กซี่เสียเลยลงแถวลำลูกกา
ก็เลยไปไม่ถึง
ใช่ ไป
ไหน
บ่อพี่อยู่ตรงไหนพี่ว่ามาเลยดีกว่า
นี่ พี่ตามมาดิ
ไหนมาทุกคน
นี่คืออะไรอะพี่อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
อาหารปลาพี่
โอ้โห
ปลาขนาดนี้ขนาดนี้เลยพี่
บ่อปลาจะขนาดไหนวะ
พี่ยิ้ม
ไหน
อาหารปลาเยอะมาก
ฮะ
พี่ยิ้มเห็นนู่นไหม
ไหน
นู่น
ไหนครับพี่
อะไรอะพี่นั่นคืออะไร
ฮะ
บ่อนั่นแหละ
อะไรนะ
มีน้ำเขียวๆอยู่ตรงนู้นนั่นไง
ไหน พี่ก็อำผมเกินไปมันไม่ใช่ใช่ไหม
นี่แหละใช่พี่อันเนี้ย
ฮะ
ใช่อันเนี้ย
ที่พี่บอกว่าอะไร5-6 ตัน4-5เป็น100 ตันอะไรนะพี่อยู่ที่ไหน
ไอที่100 ตันที่คุยอะ
บอกข้างๆเขาบอกข้างๆเขา
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
เอามาคุยทำห่าเลย
นี่
เดี๋ยวไม่มีน้ำเลยทุกคนน้ำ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 
นี่อะไรอะไอสัตว์ทุ่งกุลาร้องไห้แล้วมันเนี่ยแห้งแตกอะไรขนาดนี้น่ะ
เดี๋ยว
พี่อะไรปลามันไปไหนหมด
วันนี้วันเสาร์ไงเรียนพิเศษซัมเมอร์
เสาเรียนซัมเมอร์อ๋อเขาคงอ๋อใช่เขาคงจะเข้าเรียนแล้วก็โอเน็ตแล้วก็เดี๋ยวติวเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแหละทุย
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวพรุ่งนี้มากันตึมเลย มีโอเน็ตด้วย
อะไรเนี่ย
พ่อมึงใช่สัตว์
กูอยู่กับคนบ้าเนี่ย
เอาดีๆดิพี่
จริงเอาดีๆนะ
ปลาอยู่ไหน
ปลา
จริงๆที่มาเนี่ยผมเก็บไว้ให้พี่แล้ว
เฮ้ย
จริงผมมีอยู่อีกบ่อหนึ่งทีนี้จากบ่อจากตรงนี้ไปอ่ะนี่อยู่จังหวัดสมุทรสาครนะอีกบ่อผมอยู่ราชบุรี
โอ้โห
อีกประมาณ5 บ่อ
เห็นไหมล่ะผม
ผมเก็บไว้ให้แล้ว
เห็นไหมล่ะทุกคน
พี่ต้องการกี่โล
ก็5 ตันไง
ที่บ้านผมเต็มผมเก็บนี่ผมใส่กระชังไว้เลย
จับ อะตกอะตักอะตกอะตักไอ้สัตว์เริ่มอะตกอะตักละรอติดตามอีกสักหน่อยไม่ผิดหวังแน่นอนคนอย่างพี่นี้แล้วเขา
ไม่ผิดหวังแน่นอน พ่อเราต้องได้ปลา
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่นี้เขาคงผิดพลาดอะไรทางเทคนิคเขาคงไม่รู้แหละว่าเขาน้ำแห้งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรา พี่มันมีตุ๊กแก
อ๋อตุ๊กแก
มัน
เสียงแปลกๆตุ๊กแกทัก
ครับ
เอาเป็นว่า
เอ้า
บ่อนี้ไม่มี
ไม่เป็นไร
เสียมบ่อจี้
เสียบอจ้า
สี่เหลี่ยวแยกแม่งมึง
พี่มันคืออะไรจริงๆขอ
<laughs> เป็นภาษาแต่จิ๋ว
ถามพี่นี้จริงๆก่อนอันนี้คือบ่อปลาจริงๆใช่ไหมพี่
บ่อปลาจริงๆพี่อันนี้คือบ่อที่ใกล้บ้านผมมากที่สุดเลยสมมุติว่าเราจะเอาปลาสัก100 ตันอย่างเงี้ยเราเอาแม่ปลาแค่ประมาณสัก40 โลเอง แม่ปลานะแม่ปลาจริงๆนะ
ไม่ค่อยได้หรอ
มึงเชื่อคนพันนี้ไหมนะ
นั่นน่ะดิเอาจริงๆนะพี่หนูเชื่อนะ
ส่วนปลาตัวผู้ใช้ประมาณสัก10 กว่าตัวเอง แล้วก็ปล่อยพอแม่ปลามันออกไข่แล้วใช่ไหมเราก็เอาแม่ปลาออก
อ๋อ เราเรียกได้ว่าเป็นปลานักแห่งประเทศไทย คือ10 โลนั้นอะ
10 ต่อ 10 ต่อพัน10 ต่อร้อย
10 น่ะเห็นไหมนักแห่งประเทศไทย มันจะไล่ปี้ตัวเมียทั้งบ่อ เนี่ยดูเนี่ยเหมือนเจ้าของบ่อเนี่ย <laughs> ไล่ปี้ปลาเข้าไปเอาตัวเมียใส่กี่ตัว
ตัวเมียเนี่ยผมใส่อยู่ประมาณ40 โลอะแล้ว
40 โล
ก็ประมาณ40 ตัว
40 ตัว
40 ตัว
แล้วตัวผู้ใส่
10 ตัว
1 ตัว
ใช่ไหม
4 ปลา 1มีเมีย 4 ตัว
ตัวผู้1 ตัวมีเมีย 4 ตัวเป็นร้อยๆอ่ะ
บอกเลยว่าซ้ำซ้อนปลาที่นี่
Yes.
กูก็จะกลับบ้านแล้วนะ
เราไม่ต้องไปดูหรอกอีกบ่
เลิกไหม EP นะ
กลับบ้าน
กูว่าพ่อไม่ต้องเอาแล้วปลาสลิดอะเอาไปทอดแดกก็พอแล้วไม่ต้องไปเลี้ยงหรอก กูว่าพ่อจะขี้เงี่ยนเหมือนปลาแถวนี้หรือเปล่าเนอะ <laughs> ดูสิ
อยากจะกินกลืนเธอทั้งตัวไม่อย เหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น
เอากูแล้วไปกับมัน
ไป
ไป
ไปอีกบ่อหนึ่งไปอีกบ่อหนึ่ง
ไปอีกบ่อหนึ่ง
เฮียจะได้เรื่องไหมเนี่ย
ไปเราต้องไปเอาปลาสลิดไปให้พ่อให้ได้ไปลุยไปอีกบ่อหนึ่งค่ะ
Later.
พักหนึ่งอ่ะ
โอเค
เอาละตอนนี้
ตอนนี้เราก็วาร์ปมาถึงบ่อญาติของพี่นี้แล้วค่ะแต่ว่า
มันต้องอย่างนี้
ใช่เหรอ
ใช่นี่ไงใช่ไหมพี่นี้
หมาเห่า
ใช่
หมาเห่าไม่หยุดเลย
เอ้ยรับประกันได้พี่นี้ไม่โกหกเราละ
ไม่หลอก
นี่เลยนี่
ไม่หรอก
เห็นดูไหมเห็นดูไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ไหนคะพี่อู้
มันต้องอย่างนี้
น้ำ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
งาน
แจมบอกใครพี่
บอกใครก็ไม่รู้งั้นนะ
เอ้า
ส้นตีนเลย
ของเอาของ
ว่าแล้ว
เอาจริงๆเอาจริงๆจริงๆก็คือนี่ของน้า
พี่ดิของพี่ของพี่
อ๋อ
เอาละ
ของน้าก็คือเป็นฝั่งตรงข้ามเป็นเครือญาติหมดเลยตั้งแต่ในซอยเข้ามาเนี่ยยาวไปข้างในนู่นเป็นของญาติหมดเลย
เอาละ
กี่ตันกี่ตัน
ส่วนบ่อของผมที่ผมพาเข้ามาเนี่ย ขึ้นไปแล้ว
เอาอีกแล้ว
<laughs> คือที่พี่มาเนี่ยบ่อผมขึ้นมาเลยแต่ผมพามาดูบ่อญาติได้
พามาดูบ่อญาติ
อ๋อบ่ออาบ่ออา
เอาได้ไหม
สักฮะ
เอาได้ไหม
ได้มัน
เอาได้ใช่ไหมแจ๋ว
พา
ไม่ผิดหวังจริงๆ
นี่ไม่ผิดหวังจริงๆที่รู้จักกับคนผู้ชายคนนี้
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า
โหดูดิ
น้ำกี่วันเนี่ย
บ่อนี้สุดลูกหูลูกตาเลยอะ
น้ำยังไม่ได้ดูดเลย
อุ้ยตัว แค่เราเดินมามันก็กระโดดเลยอะดูดิ
ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
อ้าว
ฮะ
จิงโจ้น้ำ
จิงโจ้
อ้าว
<laughs> หยอกหยอกหยอกใช่ใช่ใช่ที่พี่เห็นนะใช่เลย
จริงอะ ทุกคนนี่ดู ปลาเต็มเลย
มาแล้วนี่ไง
เจ้าของบ่อไม้
มาแล้วมาแล้วเจ้าของมาแล้วบรรลัยแล้ว
เอาแล้วแอบสิ แอบสิ
มาแล้ว
จะโดนลูกปืนไหมเนี่ย
เจ้าของมาแล้ว
ชัวร์ปะเนี่ยพี่นี้
ชัวร์
ชัวร์โดนชัวร์
โดนชัวร์
เฮ้ย
พี่จะยืนอย่างนี้มาที่
ไหนอะ
พี่ต้องยืนด้านนี้
ยืนทางนี้ก็โดนคนเดียวสิ
<laughs> บัง
นี่ตุงเลยเนี่ย
บังเหลี่ยม
ไม่ออกเลยตุงอยู่เนี่ย
หรือว่ากี่ตันพี่ถามพี่คนนี้
เหรอ
อันนี้นะผม
เหรอ
สุดยอดแล้วก็เท่อะ
ชัวร์ใช่ไหม
สุดยอดเลย
เดี๋ยวถ้าเขาถามอ่ะมึงมาทำอะไรกันเนี่ย
เขาไม่ยอมลง
ใช่ใช่ไหมกูไม่ค่อยจะมั่นใจตั้งแต่พาไปบ้านเมื่อกี้แล้ว
นะนี่ทำไมหน้าเสียไม่ตอนเหมือนไม่เหมือนตอนมาใหม่ๆอะ
ทรงพี่มันไม่ใช่อ่ะ ทรงพี่แบบรีบทักเขาก่อนอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่คุยด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ เขาไม่คุยเรื่องเขาไปเอาปืน
นั่นน่ะสิ
โดนแน่นอน
ไปกลับ
ตัวเราวิ่งขึ้นรถดีกว่า
รถผมออกก่อนยังไงก็ทัน พี่รถพี่สตาร์ทไม่ทันขึ้นรถผมไปก่อนก็ได้
แต่จริงๆเอาจริงๆเลยปลาเนี่ยผมเก็บมาให้แล้ว
เมมเสียหมดแล้วอะทำยังไงอะ
โอ้เสีย โอ้ว่าจะทำดีเพื่อลือ ว่ากูจะไปหาปลาสลิดมาให้ โอ้ยักเป็ดไตเรียบเลย เมื่อวังเอามา5 ตังฝ่าเหลือจุกหนึ่งแล้วความสวยเมมก็บางปากก็ตายแยกแม่
ทำยังไงดี
ทำไง
ที่ถ่ายกับพ่อเมื่อเย็นเนี้ยบอกทุกคนก่อนว่า
ดูดิเนี่ย เมื่อเย็นกูก็ถ่าย
พ่อ เมมเสือกพัง
โอ้โห
แล้วพ่อได้ปล่อยปลาสลิด1ตัวในนั้นลงไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ไม่มีภาพให้ทุกคนได้ดูเสียใจมาก
แล้วเนี่ย
อันนี้พ่อป้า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 อาเตี๋ยไปปล่อยอีกรอบไอ้ปั๊มหัวใจมันขึ้นมากล่องไป
ไปปั๊มได้ไหม
เนี่ย
แข็งขนาดนี้แม่งจะปั๊มยังไง
อยู่สิ
อ๋อ
เนี่ยเราเอามาเยอะแยะ
เขาบอก ไป
เร็วตัวให้พ่อช่วยให้พ่อช่วยตัวทำไม่ได้พ่อต้องพ่อเท่านั้น
พ่อ เตี๋ยเป่าตูดหน่อย
ไม่เคยเห็นหรอก
เคยดูไหมนิทาน
อะไรคะ
หมูวอลต์ดิสนีย์
เออ
เจ้าชายกับเจ้าหญิงกบ
อะไร
เจ้าชายสุดหล่อกับปลาสลิดสุดสวยจิ้วปุ๊บ
จูจุ๊บ
ฟื้นเลย <laughs> รอเตี่ยไม่ฟื้น มันไม่ฟื้นเตี่ยลองอีกรอบ <laughs> ต้องใส่เป็นตัวผู้ไม่เป็นไร มีหลายตัว ตัวนี้แหละตัวเมียมีท้องมีพุงด้วยอาจจะฟื้นก่อนได้ ไม่ฟื้น
แม่ไม่ฟื้นไอ้สัตว์ กูเหม็นไปหมดแล้วแม่ยังไม่ฟื้นไอ้ แม่ยังไม่ฟื้นไอ้สัตว์
เอาไงดีอะตัว
โอ้เตี่ย
พาพ่อไปปล่อยในบ่อดีกว่าปะ
ปล่อยไม่ไล่แล้ว EP นี้ชิบหายหมดแล้ว ปลาก็ตายเมมก็พังอาเตี่ยก็กิ้ว
เซ็งอะ
หักปีปักษา
พูดคำนี้ ถีบแม่แม่กิ้วไอ้สัตว์ เอาไปเก็บ
ชิหายยังเอาไงดี เดี๋ยวไปแก้ตัว EP หน้า ได้ไหมไอ้เหี้ย
บ้าไปแล้วคลิปพังเมมพังบ้าไปแล้วสองคน
ไอ้ชาติถ่ายมาคลิปพัง
เอ้า โอเคทุกคน
จะพังหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
โคตรเซ็งเลยอ่ะคือต้องขอโทษทุกคนแล้วก็โคตรเซ็งเลยคือมันเมมมันพังอ่ะ
ที่ดูแล้วตัดมานี่เลยนะ
ใช่ตอนแรกอ่ะทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ย ไปที่บ่ออาใช่ไหมย้อนไปก่อน
บ่ออาอะไรอ่ะ
ไปที่บ่ออาของ
บ่ออ๋อบ่อพี่นี้
น้าของพี่นี้ไงแล้วเราจบไปแค่นั้นเลยที่จริงอ่ะเราไปบ้านพี่นี้แล้วพี่นี้อ่ะเขาจับปลามาให้แล้ว
ให้ปลามา ใช่
ประมาณ20ตัวได้ทุกคนจาก 5ตันนั้นเหลือประมาณ10กว่าตัวนี่แหละ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วมันก็รอดมาเนี่ยแบบรอดมาประมาณ 3ตัว
มันคือ
แล้วเราก็มาเลี้ยงไว้
ใช่
ใช่ไหมแล้วมันก็รอดเพียงตัวเดียวเท่านั้น
ผู้รอดชีวิต
ผู้รอดชีวิตอ่ะมันตัวเดียว
จากสงคราม
แล้ว
ผู้หาญกล้า
ตอนเย็นอ่ะเราก็พาพ่อเอาไปให้พ่อแล้วพ่อก็ดีอกดีใจได้ปลาสลิดลงบ่อ
ใช่
แล้วก็ไปปล่อยบ่อเรียบร้อยแล้วก็วางแผนการไว้แล้วเราจะรวยกันเละเทะแต่ทันใดนั้น
สีเลี้ยว
เมมก็พังทุกคนก็เลยไม่ได้เห็นภาพตอนช่วงนั้นเลยเราก็เลยต้องมาถ่ายตอนนี้นะทุกคนอะ
ถูกต้อง ยืนตรงๆแล้วพูดดิ
ไม่ได้ต้องมา acting action แบบว่า
ไป อ๋อขอโทษด้วย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะตามล่าหาไอ้ปลาสลิดตัวนี้มาให้ทุกคนดูให้ได้ เราไม่ปล่อยมันไปหรอก
มันอยู่ในบ่อ เราไม่โกหกทุกคนหรอก
จริงมีจริงๆทุกคนกดมาเลยคอมเมนต์มาว่าใครอยากจะเห็นปลาสลิดตัวนั้นที่เราปล่อยลงไปในบ่อพ่อ <coughs> เราจะไปตามล่าหามันลงคลิปไม่ได้
ถูกต้อง ฮือเฮียอะไรไปแล้วเอาดีก่อน
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะไม่น่าเลย
ปิด3รอบเลยเฮียไปแล้ววันนี้